สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าสู่ระบบสมาชิก ริช แฮปปี้ กันนะคะ มาที่แอป ไลน์ กันเลยค่ะ มาที่เมนูนี้นะคะ แชทค่ะ แล้วก็แตะที่บัญชีทางการค่ะ เอ ไอ Admin เป็นบัญชีทางการนะคะ เลือก Admin เอ ไอ เลยค่ะ เข้ามาดูเมนูต่างๆนะคะ แล้วก็คลิกตามที่เราต้องการคือเข้าสู่ระบบกันเลยค่ะ มาตรงนี้จะเป็นเมนูที่เราจะใส่รหัสสมาชิกของเรานะคะ สมาชิกเตรียมรหัสไว้ของท่านเองนะคะ ก็คือตามที่ท่านสมัครมานะคะ ใส่เลขรหัสสมาชิกแล้วก็เติมด้วย password นะคะ ตามตามด้วย password แล้วก็ login เข้าไปกันเลยนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบมานะคะ ก็จะมาเจอสมาชิกชื่อของสมาชิกเองนะคะ แล้วก็ผู้แนะนำของท่านนะคะ คลิกเข้าสามขีดนะคะ เพื่อจะไปดูเมนูต่างๆของระบบนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เมนูของเรามีเยอะนะคะ มีหลายข้อ เลื่อนอ่านตามระดับเลยนะคะว่าท่านจะต้องการเรียนรู้หรือเข้าดูข้อไหนนะคะ ตามเมนูนี้เลยนะคะ หัวข้อต่างๆ อ่านค่อยๆอ่านเลื่อนอ่านเลื่อนอ่านไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเติมเงิน ระบบการสั่งสินค้า แล้วก็ระบบการแจ้งคะแนนนะคะ แล้วก็ระบบการตรวจสอบเรื่องรายได้ของท่านเองนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะพาท่านเข้าไปดูเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือเมนูที่สมาชิกผังสายงานนั่นเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตัวของเราเองหรือท่านเองนะคะ อยู่ตำแหน่งอะไรที่สมัครเข้ามานะคะ เลือกข้อที่ห้าเลยค่ะ เพื่อไปดูผังสายงานของท่านนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ เมื่อมาตรงนี้นะคะ จะเจอท่านเป็นคนแรกนะคะ ที่จะอยู่ข้างบนเลย เราก็อยากดูต่อไปใช่ไหมว่ามีสมาชิกของท่านมีต่อมามาต่อกี่คนแล้ว แต่ไปคนสุดท้ายนะคะ เป็นชั้นๆลงไปเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาสามารถแตะดูได้เลยนะคะ คือแตะคนสุดท้ายก็จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จะเป็นชั้นๆ เพราะสมาชิกจะสมัครกันเข้ามา ต่อสายงานกันแบบนี้เป็นผังไบนารี่นะคะแล้วก็เมื่ออยากกลับมาก็แตะที่สามขีดนะคะ มา มาดูเมนูอีกเมนูอื่นๆอีกที่เราจะเลือกเข้าไปดูนะคะ เราเข้าไปดูระบบการสั่งสินค้ากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่หลายๆท่านต้องการอยากจะสั่งไปทานไปใช้ในครอบครัวเลยนะคะมีมากมายเลยค่ะ มีโอเมก้าสามเวจจี้ คอลลาเจน กาแฟ เอ็นโปรนะคะ พร้อมทั้งสบู่นะคะ พร้อมทั้งสกินแคร์ต่างๆ อ่ะ ทุกท่านก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ แล้วก็ดูได้เลยนะคะ เลือกดูได้เลยสินค้าของเราจะมีราคาบอกเลยนะคะ คะแนน พี วี ก็จะมีบอกคะแนน พี วี ก็คือจะทำให้ท่านมีรายได้กลับคืนมานั่นเองนะคะ จะมีสินค้าราคาทั้งสมาชิกแล้วก็ราคาที่ท่านจะนำไปขายปลีกนะคะ เลื่อนดูได้ทุกข้อเลยค่ะ ซูมดูใหญ่เล็กได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้จะมีการเลือกสั่งสินค้าจะส่งไปที่อยู่อื่นๆได้หลายที่อยู่เลยนะคะ แล้วเรามาดูข้อต่อไปที่สำคัญนะคะ การเติมเงิน e-wallet ค่ะ เมื่อมาถึงจุดนี้นะคะ เราจะต้องเติมเงิน e-wallet เพื่อสั่งสินค้าตามที่เราเลือกหรือตามที่เราชอบนั่นเองนะคะ อย่าลืมใส่ตัวเลขจำนวนเงินด้วยนะคะ พากันมาเติมความสุขให้ชีวิตกับ Rich Happy กันนะคะ ทุกๆท่าน ขอบคุณมากค่ะ